สวัสดีครับ พวกเรา Seventy Seven คอสโตฟีเอส
อาโคต
ชื่อทีมเราใหม่ วันนี้เรามาวัด วัดอะไรนะนัด อะไรนะ วัดหนองแวง เรา เราเพิ่งไปเต้นงาน อยู่โรงเรียนมาเราจะมาทำบุญกันครับ น้องทีป่วยครับ จะมาสะเดาะเคราะห์
เธอไว้ในลิ้นชัก
เจอ
เจออีตาลแล้วลาก
มาครับ มากันมากันครับมา
กี่นาทีวะสองนาทีเอง ใช้เวลาสองนาที
ไม่เหลือสองนาที
ถ่ายถ่ายครับ
อยากนอนแล้ว
present ขอนแก่นเออมีวัด เนี่ย ไหว้พระ
ครั้งแรกที่เราปล่อยปล่อยปลาไหลกันนะครับไปปล่อยปลาดุครับ เราได้งานมายี่สิบกว่างานแล้วครับ
คนเยอะมากเลยตำรวจมาทำไมเล่นข้างบนกันเล่น เดี๋ยวไปเล่นข้างบนกันชั้นเก้าไป ตอนแล้วเขา
ตำรวจน่ารักอ่ะ
น่ารักไหน
ตำรวจนี่ไงนี่ไงเอายาบ้านี่ไง
เอาไป
นี่ตำรวจ
ตำรวจทำตัวมีพิรุธ
เดี๋ยวทำตัวมีพิรุธ
จะค้นยา
ไม่อยากคู่
เราเป็นเด็กเราเป็นเด็กแล้วที่มาเข้าวัด
เอออยากขึ้นไป
ไม่อย่าว่า
ใช่ไหมว่า
เกิดมาว่าใครไป
พุธกลางคืน วันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์ให้ทำอย่างนี้ ตลาดเดือน
วันอาทิตย์ อ๋อวันอาทิตย์ไหน ลองระวังรองเท้าหายนะครับ
หรือว่า
ก็บริจาคธูปเทียน
ไม่มีตังค์ ตังค์เหรียญหมด มีแต่แบงค์ร้อย
ขอให้ผม
ไม่มีตังค์ หรอต่อบุญ
อันนี้หรอวันเราคืนขอให้ผมผมข้างขวาหายอีกครั้ง
ฮะ มึงอธิษฐานเราซะเยอะเลย
I've been Waiting so long, so hard. So much time passing by since we're apart. All my loving you left behind. I count the days till you change your mind. I've been waiting so long, so hard. I've been searching so long, so hard. Trying to find my love where you are.
เออ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่
ย่า สับไทย
ไว้คิดถึง
มันดูสวยมาก
น้ำเขียว
ถ่ายรูปไปไหนโจ้อ้วนมาถ่ายรูปมา
ๆเอา ถ่าย
เอากล้องเราอ่ะ
ไม่มีกล้องอ่ะ ไม่มีโทรศัพท์
อืม จบแล้ว
แม่ยาก
จบแล้ว
กดตรงไหน
Enter
Enter ก็ได้ ไม่กดนั่น
โอ้ยกล้องชัดมาก
ตกใจ
ยังยางไปนี่ลำโว้ย
เออ หนึ่งสองสามสามสาม
ด้วยสิ กล้องกูกล้องมึง
เอาจะถ่ายต่อทำไมวะเนี่ย